สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความรักนะคะ Love General Reading ให้กับชาวราศีธนู ประจำวันที่ 15 ถึง 31 สิงหาคมนะคะ การดูวันนี้เช่นเคยค่ะ เป็นการดูแบบทั่วไป ไม่ได้เจาะจงกับใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ หากพลังงานใดๆที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเคไม่ดีนะ ปล่อยผ่านไป รับไปเฉพาะพลังงานบวกของไพ่หรือจากเรื่องราวของไพ่ที่ไพ่จะบอกคุณในวันนี้เท่านั้นนะคะ ลัคนาราศี ดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่สถิตในธนูนะคะ คุณสามารถดูได้นะคะ พลังงานก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้เป็นคุณหรือเขา vice versa ค่ะ โอเค เรามาขอเช็คนะคะ พลังงานโดยรวมๆจาก Energy Oracle ว่าวันนี้ Energy Oracle อยากจะบอกอะไรถึงชาวราศีธนู นะคะ ขอไพ่หนึ่งใบ ไพ่หมายเลข 16 นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาหมายเลข 16 patience นะคะ patience หมายถึงความอดทนนะ ในวันนี้นะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะสื่อถึงคุณว่า คือใบนี้มันจะคล้ายๆกับTemperance ใน tarot เนาะ มันพูดถึงการ balance นะคะ ความที่คุณ balance ตัวคุณเอง balance จิตใจตัวคุณเอง มีความอดกลั้นอดทนนะคะ พยายามรอดูสถานการณ์ แล้วก็อีกนัยหนึ่งคือเหมือนไพ่เขาอยากให้คุณ หากคุณมีอะไรที่ในตอนนี้คุณรู้สึกว่ายึดติดเหนี่ยวรั้ง หรือมีอะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ไพ่เตือนมาว่า คุณควรที่จะปล่อยวางเนาะ ควรที่จะ let go นะคะ energy ของความสงบจาก Angel คนนี้นะคะ เขาเป็น Angel เนาะ เขามีปีก เป็น Angel ของฤดูหนาวนะคะ ความสงบสุข ความ balance ความที่ทุกอย่างต้องรอเวลา คือเหมือนแบบว่าในตอนนี้ Angel คนนี้เขาเป็นตัวแทนของหน้าหนาวใช่ไหม หน้าหนาวมันจะมีความเยือกเย็น มันจะมีความเหมือนแบบไม่สดใส มีรู้สึก สภาพแวดล้อมมันดู ห่อเหี่ยว มันดูแบบมีอย่างสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นต้นไม้ก็อาจจะตายในช่วงหน้าหนาวได้หรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาแบบอยากให้คุณรอเวลานะคะ รอเวลาในช่วงนี้หากมีอะไรที่ไม่โอเค ก็ขอให้อดทนนะคะ เพราะความหนาวเย็นหน้าหนาว หรือว่าสิ่งที่มัน รู้สึกไม่สบายใจในตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปนะคะ มันจะแบบเวลามันจะ release อะมันจะปลดปล่อยนะคะ ให้กับคุณเองเนาะ ในตอนนี้ก็ขอให้คุณเหมือนแบบ relax นะ อย่าไปคิดมากนะคะ ปล่อยวางให้ได้มากที่สุด เนาะ อย่าไปรู้สึกว่า มันต้องได้เดี๋ยวนี้ มันจะต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ นะ ให้ตัวเอง flexible แล้วก็ ให้เลือกที่จะอยู่อย่างมีความสุข ให้เลือกที่ยังอยู่แบบมีอิสระ open นะคะ อดทนกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้ไว้นะ ประมาณนี้ นะคะ โอเค งั้นเราจะมาเช็คไพ่ tarot กันนะคะ ว่าวันนี้ tarot อยากจะบอกอะไรถึงชาวราศีธนู ขอไพ่ตัวตนความรู้สึกของชาวราศีธนูค่ะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรถึงชาวราศีธนู เยอะไป โอเค The Wheel King of Cups Six of Swords Seven of Cups โอ้ว้าวนะคะ จบสวยมาก The Sun นะคะ คือในตอนนี้ ชาวราศีธนู คุณอาจจะ คือเรื่องราวอะไรที่ผ่านมานะคะ มันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจ มีความทุกข์ความเครียด The Wheel ขึ้นมาเนี่ย เขาขึ้นมาบอกคุณว่าในตอนนี้ อะไรที่มันแย่ๆ มันจะค่อยๆผ่านไปนะคะ เรื่องอะไรร้ายๆนะ มันจะเป็น มันจะค่อยๆกลับมาเป็นเรื่องดีให้กับคุณ คุณจะได้เจออะไรที่มันดีขึ้นนะคะ สถานการณ์อะไรที่คุณรู้สึกว่าในตอนนี้ มันช่างโหดร้ายกับคุณ หรือมันมีสิ่งที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้น โชคชะตากำลังจะหมุนไปให้กับคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับโชคหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ชาวราศีธนู แล้วในตอนนี้มันมองว่าคุณเองนะคะ ก็คงผ่านอะไรมา บ้างเหมือนกันแหละ นะ มันมีความทุกข์ความเศร้าหรือเรื่องราวที่ทำให้คุณเครียดให้คุณคิดมาก แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าฉันยังต้องนิ่งอยู่นะคะ ฉันนิ่งได้ ในตอนนี้บางคนชาวราศีธนู อาจที่จะคุยกับใครที่เขาอาจที่จะอยู่ไกลจากคุณก็ได้ อาจจะต้องมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ หรือเป็นคนต่างจังหวัดที่ต้องมีการเดินทางไปมาหาสู่กัน และในตอนนี้ตัวคุณอาจจะ ตัวคุณอาจจะนิ่งกับเขา แต่คุณก็ยังมีใจให้กับเขานะ คุณยังมีใจให้กับเขา คุณยังรู้สึกดีกับเขา แต่ในตอนนี้เหมือนแบบระยะทางมันอาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งสำหรับคุณหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันมีความห่างเหินอะไรอย่างเงี้ยกันไป คุณเองดูเหมือนว่าในตอนนี้มีเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดสินใจหรือมีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณที่คุณต้องทำอะนะ มันมีบางอย่างที่คุณยังลังเล หรือตอนนี้ความคิดของคุณดูจะฟุ้งๆ ดูแบบว่า มีจินตนาการมีอะไรที่แบบมีความมโนภาพที่แบบเยอะแยะอะนะคะ เหมือนตอนนี้คุณอาจที่จะ กำลังเลือกว่าคุณจะทำอะไรต่อไป หรือว่าคุณรู้สึกว่าในตอนนี้สิ่งที่เข้ามาหาคุณมันเยอะแยะมากมายจนคุณไม่รู้ว่าจะอยู่ในขอ ฉันอยู่เงียบๆในที่ของฉัน แล้วขณะเนี้ยเบนมองว่าคนที่ ราศีธนูบางคนที่มีปัญหา เบนมองว่าตอนนี้คุณพร้อมที่จะเผชิญปัญหา หรือคุณพร้อมที่จะออกมาจากปัญหาตรงนั้นแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ เหมือนคุณรู้แหละว่าข้างหน้ามันอาจจะยังดูขลุกขลักดูแบบไม่รู้จะเป็นยังไงกับสิ่งที่คุณเผชิญกำลังจะเผชิญออกไปอะ แต่คุณก็ตั้งใจไว้แล้วล่ะว่าคุณจะออกมาจากตรงนั้นให้ได้ นะคะ คุณยังเห็นบางครั้งมันมองว่าคุณยังเห็นภาพของคนที่ คุณทำให้คุณต้องมาดูเรื่องความรักในวันนี้เขายังเป็นคนที่จิตใจดี หรือเขาเป็นคนที่เหมือนแบบว่ายังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรืออะไรแบบนี้นะ แต่บางครั้งมันก็มีความทุกข์ผสมปนเปื้อกันไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตัวคุณเองมันมองว่าคุณอยากจะ คือคุณอยากจะอยู่จุดที่คุณมีความสุขมีแล้วแบบว่าคำตอบใดๆที่คุณกำลังหาตอนนี้มันมองว่าคุณอยากต้องการให้คำตอบนั้นมันชัดเจน หรือสิ่งที่คุณอยากรู้อ่ะมันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตัวคุณน่ะ จริงๆแล้วคุณดูแบบมีออร่าของคนที่แบบ คือคนภายนอกอาจจะดูไม่รู้ว่าคุณแบบมีเรื่องทุกข์ใจอยู่ข้างใน เพราะว่าสิ่งที่คุณแสดงออกมาให้กับทุกคนเห็นน่ะ คือเหมือนเป็นคนที่แบบมีความสุขมากอะไรแบบเนี้ยนะ ไม่มีอะไรที่จะทำให้ฉันเศร้าได้ แต่ลึกๆแล้วเบนมองว่าคุณก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึก ข้างในเอาไว้ถึงจะทุกข์บางครั้งแต่คุณก็ไม่บอกใครอะไรแบบเนี้ย เนาะ มันมีความลังเล มันมีความไม่ มันยังมีความที่คุณ ยังไม่ชัวร์กับเรื่องบางเรื่องอยู่ นะคะ ในตอนนี้เนาะ แต่โชคชะตานะคะ วงล้อแห่งชีวิตเนี่ยมันกำลังจะหมุนแล้วล่ะนะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันรู้สึกแย่ๆ มันจะค่อยๆดีขึ้นสำหรับคุณนะคะ คุณจะเจอแสงสว่าง คุณจะเจอเรื่องราวที่ดีๆมากขึ้นเนาะ เพราะคุณได้เริ่มเดินออกมาแล้วจากปัญหาที่คุณมีในตอนนี้เนาะ ขอให้ใช้ความอดทนอย่างที่ไพ่ใบแรกบอกนะคะ เวลามันจะเป็นเครื่องเยียวยา เป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณเองนะ ถึงแม้ว่ามันมีอะไรที่ยังน่าลังเลหรือยังเลือกไม่ได้ ยังไม่รู้จะทำอะไรยังไงในตอนนี้ ขอให้คุณนิ่งไว้ก่อนนะคะ เนาะ โอเค งั้นขอดูพลังงานของคนที่ชาวราศีธนูมาดูไพ่ในวันนี้นะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไง Two of Swords Justice The Sun Page of Cups แล้วก็ Knight of Swords นะคะ คนคนนี้มันมองว่าในบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนบางครั้งก็ดูปิดตัวเอง บางครั้งก็อยากจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่อาจจะ เข้ามาในชีวิตคุณกับความสัมพันธ์นี้แบบ on on off off เนาะ แต่เขาเหมือนแบบว่าเขามีอะไรที่เขาจะต้องตัดสินใจ นะคะ มีอะไรที่เขาต้องตัดสินใจ เหมือนมีบางอย่างที่เขาจะต้องเลือกเหมือนกัน แล้วในตอนนี้เขากำลัง ชั่งใจอยู่ว่า ชีวิตเขาจะ เอายังไงดี เนาะ เหมือนคนคนนี้เวลาเขาเข้ามา เขาเข้ามาแบบในเชิงที่แบบอ่อนหวาน ในเชิงที่รู้จักพูดอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีความเด็กกว่าคุณ หรือเป็นคนที่อาจจะอายุใกล้เคียงกับคุณ หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนาะ หรือบางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่มีนิสัยเด็ก นิสัยเขาอาจจะเป็นคนที่แบบโผงผาง หรือเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสีย คือมีความมุทะลุ มีความเหมือนแบบว่าไม่กลัวใคร แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเขาก็มีความซอฟต์อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วคนคนนี้คือบางครั้งเขาอาจจะดูเป็นคนที่เหมือนแบบ ทำอะไรแล้วค่อนข้างจริงจัง คิดอะไรแล้วต้องแบบ เป๊ะต้องเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ย ในตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเขายังอยู่ในพลังงานของคนที่ อาจจะปิดกั้นตัวเองนิดนึง เพราะเขายังไม่รู้ว่าเป้าหมายของเขาในชีวิตเนี่ยเขาต้องการอะไรยังไงนะ คนคนนี้คุณอาจจะเจอเขาออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทางโซเชียลมีเดียหรือทาง dating app เนาะ ประมาณนี้ แต่เขาอะมันรู้สึกว่าตัวเขาอะเขาต้องการความสุขในใจเขานะคะ คือเขาต้องการ คือเขามีภาพของความเป็นครอบครัวของการที่อยู่ด้วยกันหรืออะไรแบบนี้ นะ แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งเขาอาจจะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ว่า ปลายทางของเขากับคุณน่ะ จุดมุ่งหมายเนี่ยมันเป็นไปในทางเดียวกันได้หรือเปล่า จุดมุ่งหมายที่คุณต้องการหรือเขาต้องการเนี่ย มันจะสามารถเป็นไปในทิศทางเดียวกันได้หรือเปล่านะคะ คือถามว่าเขาคิดไหม เขาคิดนะ คิดว่าจะเอายังไง คิดว่าจะไปต่อแบบไหน คิดว่าจุดมุ่งหมายของเราสองคนเป็นยังไง แต่เพียงแค่ว่าในตอนนี้เขาเลือกปิดตาข้างเดียว คือเหมือนแบบยังไม่ตัดสินใจอะไร ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง ยังชั่งใจดูแบบ waiting อะ คือเหมือนแบบว่า กำลังดูอยู่ว่า สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่คุณต้องการ หรือสิ่งอะไรอย่างเงี้ย สิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ย มันเป็นยังไงนะ หนักเบาอันไหนมากกว่ากัน ที่สามารถ ฟิตกับตัวเขาได้อะเนาะ แต่เขาเป็นคนที่เบนมองว่าในบางครั้งเขา เวลาเขาอยู่กับคุณเขาก็มีความสุขนะคะ เขามีความสุขเขารู้สึกว่า มันดูสดชื่นมันดูอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ตอนนี้เขา อาจจะเป็นพลังงานที่ มีความปิดกั้นหรือมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่นิดนึงแต่เวลาเขามาเขาก็เข้ามาเขามา ดีกับคุณมาอะไรอย่างเงี้ยกับคุณแต่พอเกิดบางครั้งที่เขารู้สึกว่าอยากจะถอยเขาก็เลือกที่จะแบบปิดตาข้างเดียวแล้วก็อาจจะนิ่งไม่ทำอะไรอะไรประมาณเนี้ย นะ โอเค งั้นขอดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ ของชาวราศีธนูนะคะ ว่าเกณฑ์ความสัมพันธ์แนวโน้มของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไง Queen of Wands Eight of Pentacles Five of Wands แล้วก็ Seven of Chalices นะคะ หรือ Seven of Cups คือแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะนะคะ มันจะมีคนที่ passion ค่อนข้างเยอะ รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นนะคะ รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้มันรู้สึกมั่นคง อยากจะหยิบยื่นโอกาส อยากจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ อยากจะหยิบยื่นอะไรที่มันชัดเจน แต่ว่ามันยังมีคนที่รู้สึก ยังสับสน ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันยังเป็นอะไรที่ คือมันอาจจะมีคนที่รู้สึกว่าอยากจะเอาชนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะอยู่แบบนิ่งๆเฉยๆ แต่แบบดู มีอารมณ์ที่แบบ ฉันรู้แหละว่าฉันต้องการอะไร ฉันรู้แหละฉันต้องเริ่มต้นยังไง แต่ว่าก็ยังมีความสับสน แล้วมันมีคนที่อยากเอาชนะ แล้วก็ชอบแบบเหมือนแบบ มีความแบบ จินตนาการสูงอะ คือเหมือนแบบว่าวาดภาพวาดฝันว่าความสัมพันธ์นี้หรือเราสองคนจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่อีกคนนึงยังไม่แน่ใจยังสับสนอยู่ อะไรแบบนี้นะคะ แต่เป็นมองว่าคือถ้าหากมันมีเรื่องราวระหว่างคุณสองคนแล้วมันไม่ค่อยโอเค มันจะมีการเริ่มต้นกัน แต่ขอแค่ว่าให้ระวังเรื่องความไม่เข้าใจ เรื่องความขัดแย้งหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ต่อกัน เพราะว่ามันมีคนที่มีความแบบ ภาพสวยอะนะ เอ้ย เขาเรียกนะ โลกสวยอะไรแบบเนี้ย แต่อีกคนนึงคือเขาอาจที่จะแบบ อยู่นิ่งๆสวยๆ อยู่แบบหล่อๆเก๋ๆไป แต่ว่า ฉันไม่ได้คิดอะไรหรอก หรืออะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะ mix นะคะ แนวโน้มระหว่างคุณสองคน แต่มันจะมีใครที่อยากจะหยิบยื่น ความ เขาเรียกนะแบบว่าเหมือนสเต็ปก้าวใหม่นะคะ เหมือนก้าวใหม่หรือว่าเริ่มต้นใหม่ เนาะแต่มันมีอารมณ์ของคนที่ยังอยากเอาชนะอยู่ด้วยเหมือนกัน โอเคขอไพ่แนะนำค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีธนูนะ Take care of yourself. You never be alone. Feel stuck. Something about music. Think twice. Forgiveness คือไพ่เขาก็ขึ้นมานะคะ บอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ย การให้อภัยกันน่ะ หรือการให้อภัยในสิ่งที่เขาเป็นเราเป็น หรือสิ่งที่เกิดมาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวแย่ๆมันจะเป็นยังไง การให้อภัยกันน่ะ เหมือนแบบมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เพราะว่าคุณก็จะได้สบายใจปล่อยวางนะคะ ในตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้คือให้ take care of yourself เนาะ ให้ดูแลตัวเองเยอะๆ และอย่ารู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะ มันดูแบบมีอุปสรรคหรือมีอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ อุปสรรคพวกนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่คุณคิดไปเองก็ได้นะคะ ให้คุณใส่ใจตัวเอง เรียนรู้ความเป็นมาเป็นไปในตัวตนของคุณเอง ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรนะคะ อย่ารู้สึกว่าตัวเองอ้างว้างโดดเดี่ยว เพราะคุณไม่มีทางอ้างว้างโดดเดี่ยวแน่นอน มันจะมีคนรอบๆข้างตัวคุณ หรือแม้กระทั่งข้างบนน่ะ จักรวาล universe อ่ะ เขาก็อยู่กับคุณนะคะ ทำอะไรให้มันมีความสุขเนาะ ดูหนังฟังเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยไป ดูอะไรที่มัน meaningful สำหรับตัวคุณน่ะนะคะ ฟังเพลงก็อย่าไปฟังเพลงเศร้าอกหักรักคุดหรืออะไรอย่างเงี้ย ฟังเพลงที่มันดีๆ ให้กำลังใจให้ passion กับตัวเองนะคะ ทำอะไรก็แบบว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะ อย่าไปเร้า อย่าไปเร่งเร้า อย่าไปอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปฝืนกับสิ่งที่ตัวเองพยายามที่จะทำอยู่ ปล่อยวางบ้าง แล้วก็อดทนให้มากที่สุด คือไม่ใช่อดทนว่าแบบว่าต้องฝืนทนนะ แต่หมายความว่าอดทนให้เวลามันผ่านไปแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายเองในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันติดขัดอยู่ตอนนี้นะคะ โอเค สำหรับชาวราศีธนู พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ